สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามผมนะครับสัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต อุกาสะ ทวารตเยนกตัง
ถือถือทั้งพานเลย
สัพพัง
ถือทั้ง
อปราทังขมะทะเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต หากข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณทั้งหลาย ตั้งแต่อดีตชาติที่ผ่านมาก็ดี ปัจจุบันชาตินี้ก็ดีณบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สำนึกในกรรมอันนั้นแล้วขอคุณแห่งพระรัตนตรัยจงได้โปรดยกโทษอดโทษล่วงเกินอันนั้นให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิดนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าทั้งหลายจะสวมรวมกายวาจาใจ ในการสร้างคุณงามความดี ในการต่อไป อิมังมะยังพันเต
ยอดเท่าไหร่
พุทธรูปัง สังคัสสะ
ยอดเท่าไหร่แม่
โอโนชยามะ
ยอดเท่าไหร่
อายะติงสาสนัสสะ อติโรจนายะ
พันสี่ยี่สิบ
จะถาวรายะ จะสาธุโนพันเต
สี่สิบหรือยี่สิบ
ภิกขุสังโฆ อิมังพุทธรูปังปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะนิพพานายะข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายซึ่งพระพุทธรูปนี้แด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อความรุ่งเรืองและเพื่อความถาวรแห่งพระพุทธศาสนาในการต่อไป ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งพระพุทธรูปนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และเพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นตลอดกาลนานเทิน จบจบทานเลยนะอ้าวครับว่าตามนะครับสุทินนัง วะตเมธานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานัง ปัจจโยโหตุ ทานของข้าพเจ้านี้ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอสร้างองค์พระพุทธ บูชาคุณพระธรรม น้อมนำถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ในอนาคตการเบื้องหน้านี้เทิน อาสาธุเรียกจะขยับมาถวายเลยครับ ถวายพี่ผู้ชาย